ผศ.ดร.รัฐพงษ์ บุญญานุวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตรายงานผลการสำรวจความคิดเห็นเรื่องปรากฏการณ์บอลไทย หลังการเลือกตั้งนายกสมาคม เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม และสะท้อนมุมมองของแฟนกีฬา ในมิติที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ของวงการฟุตบอลไทย ภายหลังการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นทางมาดามแป้ง นางนวลพรรณ ล่ำซำชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายได้นั่งเก้าอี้นายกลูกหนังไทยคนที่ สิบแปด สำหรับการสำรวจในครั้งนี้สปอร์ตโพลโดยศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ ร่วมกับหลักสูตรการบริหารนวัตกรรมการสื่อสารคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตดำเนินการผ่านระบบออนไลน์ และสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ โดยกลุ่มตัวอย่างเป็นประชาชนทั่วไป และผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารวงการกีฬาอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด คน โดยแบ่งเป็นเพศชาย หกร้อยเก้าสิบห้า คนคิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดสามหก เพศหญิง สี่ร้อยสอง คนคิดเป็นร้อยละ สามสิบหกจุดหกสี่ ผลการวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆ โดยภาพรวมพบว่า ด้านความเชื่อมั่น ที่มีต่อนายกสมาคมกับการบริหารจัดการสู่การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหกห้า เชื่อมั่นค่อนข้างมากระองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ไม่แน่ใจร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ เชื่อมั่นมากร้อยละ เก้าจุดหกสอง เชื่อมั่นค่อนข้างน้อยร้อยละ สี่จุดแปดศูนย์ เชื่อมั่นน้อย และร้อยละ สองจุดเก้าสาม ไม่แสดงความคิดเห็น ด้านปรากฏการณ์และความคาดหวังที่ต้องการให้นายกสมาคมดำเนินการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ต้องการให้ปรับระบบการบริหารจัดการรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้าแปด วางหลักฐาน และโครงสร้างการพัฒนาเยาวชนแบบครบวงจรร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์เจ็ด วางแผนพัฒนา และเตรียมทีมชาติในทุกระดับอย่างเป็นระบบร้อยละ สิบสี่จุดสองศูนย์ ปรับระบบ และมาตรฐานกรรมการผู้ตัดสินร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า ยกระดับฟุตบอลลีกทั้งชายและหญิงสู่มาตรฐานสากลร้อยละ ห้าจุดสี่สอง จัดสิทธิประโยชน์และรายได้ให้สโมสรสมาชิกในการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลลีกอย่างเท่าเทียมและเป็นธรรม และอื่นๆร้อยละ สองจุดหนึ่งสี่ ด้านปรากฏการณ์ที่ไม่พึงปรารถนาส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก การบริหารจัดการภายใต้ผลประโยชน์ทับซ้อน รองลงมาร้อยละ ยี่สิบแปดจุดศูนย์สี่ ผลงานทีมชาติทุกระดับทุกประเภทตกต่ำร้อยละ สิบหกจุดศูนย์แปด การไม่สามารถก้าวข้ามปัญหาแบบเดิมๆร้อยละ สิบสี่จุดแปดหก การบริหารจัดการภายใต้การครอบงำของบุคคลภายนอกร้อยละ เก้าจุดสี่ศูนย์ การไม่ปฏิบัติตามสัญญาประชาคม และอื่นๆร้อยละ สองจุดสี่หก ผศ.ดร.รัฐพงษ์ บุญญานุวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมการพัฒนาทุนมนุษย์ มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตกล่าวเพิ่มเติมว่า จากผลการสำรวจดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าภายหลังการเลือกตั้ง และได้มาซึ่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่แฟนฟุตบอลตลอดจนผู้สนใจทั่วไปต่างมีความเชื่อมั่นที่มีต่อนายกคนใหม่ในระดับค่อนข้างมาก ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะความมุ่งมั่น และประสบการณ์การมีส่วนร่วมกับวงการฟุตบอลไทย ในระยะเวลาที่ผ่านมาผนวกกับความพร้อม หรือต้นทุนในมิติต่างๆ ของผู้นำคนใหม่ จึงส่งผลให้กลุ่มตัวอย่างต่างคาดหวังที่จะเห็นวงการฟุตบอลไทย มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาเป็นลำดับต้นๆ โดยเฉพาะการปรับระบบการบริหารจัดการองค์กร รวมทั้งการวางรากฐาน และโครงสร้างการพัฒนาเยาวชนแบบครบวงจร ที่น่าสนใจสำหรับเสียงสะท้อนที่แฟนกีฬาส่งสัญญาณ เพื่อให้นายกคนใหม่ และสภากรรมการพึงตระหนักคือไม่ปรารถนาที่จะเห็นการบริหารจัดการภายใต้ผลประโยชน์ทับซ้อน และผลงานทีมชาติทุกระดับตกต่ำพร้อมกันนั้น ผู้ตอบแบบสอบถามได้เสนอแนะให้สมาคมส่งเสริม และสนับสนุนฟุตบอลลีกภูมิภาคหรือลีกสามให้กลับมาเป็นที่สนใจของแฟนบอลในท้องถิ่นดังในอดีตที่ผ่านมา และไม่ปล่อยให้ผู้ทำทีมประสบปัญหาต้องยกเลิกการส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน เพราะขาดผู้สนับสนุนเป็นต้น